สวัสดีครับมาพบกับช่องเด็กชายนายรัตพลกำแมงนะครับ วันนี้ผมจะให้ดูอะไรนะครับ เป็นกล่องนะครับอ่ะ กล่องอะไรหรือ มันเหมือนกล่องโลงใช่ไหมถูกต้องเลยนะครับ เป็นกล่องโลงนะครับ ผู้ชมว่ากล่องโลงผมเอามาจากไหนนะครับ จากของชำร่วยนะครับอ่ะ ในนี้อ่ะมันจะมีของชำร่วยมันจะมีช้อนกาแควแล้วก็ช้อนส้อมเล็กๆนะมันจะอยู่ตรงนี้ในกล่องเดียวนะครับ แล้วทำไมผมเอามาเยอะจังเลยนะครับ เพราะว่าผมเอามาทำไม ผมได้มา2กล่องนะครับจำจริงนะครับของผมได้มา2กล่องนะครับ เป็นของชำร่วยนะครับ แล้วกล่องพวกนี้มันมาเยอะจัง แล้วก็ผมเอามาจากไหนหรือ เอามาจากคนที่ว่าเขาแกะแล้วเขาไม่ใช้แล้วนะครับ ถ้าเขาทิ้งขยะก็เปลืองๆผมก็เอามานะครับ ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เป็นกล่องเหมือนโลงเลยนะครับ นี่นะครับ นะ มัดยางนะครับ ดูนะครับ นี่เป็นโลงมัมมี่นะครับ ซอมบี้นะครับ นี่ อ่ะข้างใน ผมก็จะใส่ของด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ เหมือนว่าเอ้าผมลองจินตนาการดู สมมุติมัมมี่มานะครับ โอ้แล้วก็มัมมี่ออกไปเลยนะครับ นะ แล้วก็อันนี้ผมก็ระบายสีเองนะครับ ดูอันแรกก่อนนะครับ เป็นโอ้ตะคลิปก่อนโอเคนะครับ นี่คือโรงของแรกเลยนะครับ ผมวาดเองนะครับ มันเป็นของ นี่นะครับ เอาดูให้ดีเลยนะครับ ตรงนี้เขียนชื่อมัมมี่นะครับ ชื่อว่านู่นนี่นั่นอะไรนะครับ ใต้ล่างไม่ไว้นะครับ ด้านข้างสองข้าง ต่อไปลงนี้ ผมวาดเองเหมือนกันก็ปักชื่อแล้วก็ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นะครับ แล้วก็ลงนี้เป็นเหมือนว่าลำโพงใช่ไหมครับ ข้างๆไม่ได้วาดทีนะครับ เพราะว่าวาดไม่เสร็จนะ แล้วอันต่อไปอันนี้ก็ได้มาใหม่ ๆ นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ย่อย่อดูข้างในซอมบี้อยู่